สวัสดีจ้า คลิปนี้นะคะ จะมาสอนโหลดเกม The Sims Free Play แบบเงินไม่จำกัดเล่นกันแบบจุๆไปเลยทุกคน ลิงก์เกมก็อยู่ใต้ล่างคลิปนะคะ กดเข้ามาแล้วก็รอโหลดจนขึ้นคำว่าดาวน์โหลดอันนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยกดเข้าไปเลยค่ะ มันจะเด้งไปที่หน้าโฆษณานะคะ ให้เราทำการกดกลับค่ะ ไม่งั้นก็ปัดทิ้งไปเลย แล้วก็กลับมากดที่หน้าเดิมค่ะ ก็กดดาวน์โหลดใหม่ค่ะทุกคน แล้วก็รอนะคะ จะขึ้นมาแบบนี้นะ ให้เรากดคำว่าดาวน์โหลดต่อไปค่ะ แล้วก็อันเนี้ยบล็อกเลยนะคะ ห้ามกดคำว่าอนุญาตเด็ดขาด แล้วก็กดยกเลิกค่ะ จะขึ้นมาอีกนะ ก็ให้เราทำการบล็อกอีก แล้วก็ยกเลิกอีกค่ะ ไม่ต้องไปสนใจมันนะคะทุกคน อ่า พอไฟล์เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะ ก็กดคำว่าเปิดได้เลยค่ะ จากนั้นเนี่ยมันจะยังติดตั้งไม่ได้นะคะ ให้เรากดคำว่าการตั้งค่าค่ะ เพื่อไปทำการเปิดโครมค่ะ ในอ่าติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักที่มาค่ะ แล้วก็ติดตั้งเกมได้เลยจ้ะ พอติดตั้งเสร็จแล้วนะ ก็ให้กดคำว่าเสร็จสิ้นก่อนค่ะ จากนั้นเนี่ยก็ให้เราทำการปิดที่เราทำการเปิด Google Chrome อันนี้ไว้นะ โอเค เกมก็โหลดออกมาได้แล้วนะะไปดูตัวเกมกันดีกว่าค่ะ โหลดเกมตรงนี้จะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของทุกคนด้วยนะว่าเร็วหรือเปล่า ถ้าเร็วก็โหลดเร็วค่ะ จะเห็นว่ามีทั้งเงินทั้งเพชรเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะลองซื้อของให้ดูนะ จะเห็นว่าตัวเพชรกับเงินก็ไม่ลดนะ เดี๋ยวจะลองซื้ออีกชิ้นให้ดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเล่นเกมให้สนุกกันนะคะทุกคนแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย